เจ๋งไปเลย ขอฉันเป็นคนแรกได้ไหม เอาสิ โอ้โห มันคืออะไร ห้องน้ำอ๋อ ฉันไม่เข้าใจเลย ฮะ ตลกจัง แปลกมากอ๋อฉันเข้าใจแล้ว ข้างในมีผงแสนอร่อย และมีอมยิ้มสีฟ้าสองอันให้จุ่มลงไปด้วย ก่อนอื่นให้เลียแล้วก็จุ่มลงไปในผงแบบนี้ แบบนี้อร่อยกว่าเดิมเยอะ เจ๋งอะโอ้อยากรู้จังว่าอมยิ้มอันที่สองมีรสชาติเป็นยังไง ต้องลองดู โอ้โห เปรี้ยว แต่ฉันชอบนะ ฟีบี้โชคดีจังฉันอยากลองเหมือนกัน เธอก็มีขนมของเธอนะลองสิ
Okay.
จริงด้วย โอ้โห นี่มันวิเศษไปเลย ฉันชอบอาหารสีฟ้ามากๆโดยเฉพาะเจลที่เป็นแบบนี้ และลูกกวาดก็อร่อยเกินบรรยาย ดูสิมันเจ๋งแค่ไหน
Cool.
แค่ต้องบีบเจลลงไปเท่านี้ก็ลองได้ ไปกันเลย ตอนนี้ก็เอาเข้าปาก อืม เป็นรสชาติที่สดชื่นจริงๆ โอ้โห ฉันอยากกินจับจับแบบนั้นบ้าง ซูซี่ขอเจลนิดนึงได้ปะ
What?
เออ ก็ได้เอาไปสิ ถ้าอย่างนั้นเธอต้องให้ผงลูกกวาดกับฉันด้วยนะ ก็ได้ เดี๋ยวฉันเทลงไปให้เธอ ขอบคุณ นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่าโอ้ใช่แล้ว เอาไปสิด้วยเจลนี้ขนมของเธอจะอร่อยยิ่งขึ้นนะ โอ้ใจดีจริงๆขอบคุณสำหรับมิตรภาพของเรา โอ้ออกมาอร่อยมากๆ เห็นด้วย มันทั้งหวานและก็เปรี้ยวในเวลาเดียวกัน สุดยอดไปเลย พวกเราเก่งมาก ไอเดียก็เจ๋งด้วย ตอนนี้ลิ้นของเราก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้า ตลกจัง ใครจะเปิดก่อน มาตัดสินกันไหม
Okay.
ได้เลย เป่ายิงฉุบ ฉันชนะ โอ้เย่โอ้โห ฉันได้เจลลี่ในกระบอกฉีดยาอันใหญ่ ไม่อยากจะเชื่อ
Cool. Oh, really?
มันทั้งสวย
Yahoo!
และก็อร่อยมากด้วย เจ๋งอ่ะ โอ้ดูสิฉันยังมีลูกกวาดด้วยนะ เจ๋งจัง ฉันไม่เคยลองอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ดูสิ มันเป็นประกาย แล้วก็มีเสียงโซ่ที่ลิ้นของฉันด้วย เจ๋งไปเลยฟีบี้ ฉันอยากลองกินคู่กับเจลลี่ดู นี่มันสุดยอดไปเลย ตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว ได้เลยจ้า โอ้ไม่นะ ฉันได้ชีสเหม็นๆ ดูเหมือนมันจะขึ้นราด้วย เออ ฉันหายใจไม่ออก น่าสงสารจังซูซี่ เราต้องช่วยเธอพนันได้ว่าการฉีดเจลลี่หวานๆเธอครั้งเดียวต้องทำให้เธอกลับมามีสติแน่นอน อ๋อ เอา ขอบคุณนะฟีบี้ฉันรอดแล้ว และชีสล่ะไม่ฉันไม่กิน เสียใจแต่เธอต้องกินมัน ก็ได้ น่าขยะแขยงนี่มันแย่ที่สุดเลย ฉันขอโทษนะซูซี่แต่ว่าเธอทำได้แล้ว อ๋อเจ๋งไปเลยเราโชคดีมาก จริงด้วยตีมือกันหน่อยมาเลย ฉันได้เจลลี่ทาปากสีฟ้า ได้เราแต่งหน้าสวยๆกันแล้ว
Okay.
อ๋อ มันอร่อยมากๆฉันชอบจัง ฮะเจ๋งด้วย อ๋อฉันยังมี sprinkle อีกด้วย เราสามารถเต้นกับมันได้โอ้ ตอนนี้มาตกแต่งปากดีกว่า เจ๋งฉันมีความสุขจัง ตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว สุดยอดดูนี่สิฉันมีลูกตา กุ๊กกุ๊กกู ฮะตลกอ่ะ ใช่แล้วเราจะเป็นยังไงถ้าเรา sprinkle ที่ลูกตาด้วย อยากรู้จังว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะ มาหาคำตอบกัน ไอเดียเจ๋งมาก อ๋อมันนุ่มนุ่ม พิเศษไปเลย แถมยังมีน้ำหวานในหลอดด้วย สุดยอด นี่มันเจ๋งมากจริงๆ เราเก่งมาก เดี๋ยวก่อนตอนนี้ตาฉันเปิดแล้ว ฉันชอบอมยิ้ม แต่เดี๋ยวก่อนนะ แล้วมันคืออะไรหนอนผีเสื้อมาจากไหนฮะ ฮะตลกเป็นบ้า แล้วฉันได้อะไร โอ้มันคือระเบิดเหรอแม่จ๋าน่ากลัว มันจะไม่ระเบิดใช่ไหมเธอเป็นอะไรมันคือขนมนะ ฉันขนลุก มันก็ได้จะลองดู โอ้ฉันรอดแล้วเธอพูดถูกแน่นอนอยู่แล้วเธอสามารถเข้าปากได้ จริงด้วยขอบคุณนะ โอ้มันเปรี้ยวมาก ฮะเธอทำหน้าตลกจัง เจ๋งฉันอยากกินมากกว่านี้ขอฉันสักคำได้ปะไม่ ขี้งกจริงๆแต่ฉันช่วยเธอไว้นะ ให้เกิดอะไรขึ้นหมดแล้วเหรอ นอนเสียดายจัง ฮะมีคนกินเยอะไปแล้ว ฉันนึกว่ามีมากกว่านี้สิอีกนะ แม่จ๋าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเออใครก็ได้ช่วยด้วยมันจะระเบิด เออมันก็แค่ขนมเฮ้ยช่างเถอะ โอ้
Come on!
แล้วเข้าสิ โอ้ไม่นะฉันลืมลูกกวาดไปเลยมันน่ากลัวแค่ไหนแม่จ๋าแต่เดี๋ยวก่อนสิมาอร่อยนะฉันชอบมันหวานหวานเหมือนที่ฉันชอบเลย เอ้ยน่าขยะแขยง โอ้ไม่นะไม่ไม่อยากขยับในปากของฉันนะแก น่าขยะแขยง ฮะเธอยังไม่ลืมอมยิ้มที่เหลือใช่ปะ ให้ตายเถอะ อ๋อไอเดีย ฟีบี้อยากเห็นเคล็ดลับของฉันไหม ดูนะ หนึ่ง สอง สามบูมหายไปแล้ว ฉันมีไอศครีมที่เจ๋งจริงๆอะไรอีกเนี่ยพอกันทีฉันทนไม่ไหวแล้ว เจ๋งมากซูซี่ นี่สาวๆใช่อมยิ้มของเธอหรือเปล่า โอ้ ยอมรับมาแล้วคืนไปซะ มันคืออมยิ้มของซูซี่ ไม่นะอย่า แบบนั้นแหละ ฮะเคล็ดลับไม่สำเร็จใช่ปะ ฉันให้เธอก่อนไม่ฉันให้เธอ อ๋อขอบคุณ อ๋อฉันได้น้ำอัดลมเจ๋งฉันหิวน้ำมากๆแล้วเมื่อไหร่จะลอง
Cool.
สุดยอด โชคดีจังเลย
Yahoo!
นี่สำหรับเธอนะเพื่อน อืมอร่อยจัง เดี๋ยวก่อนนะฉันคิดว่าแก้วนี้ทำมาจากเยลลี่จริงด้วย สุดยอด อืม
Cool.
เจ๋งอ่ะ ขอฉันเปิดเลยนะแน่นอน โอ้โหโชคดีจัง ฉันได้เยลลี่แบบนี้ฉันรักมันมากมันคือสีฟ้าแล้วก็หวานด้วย ฉันมีความสุขจัง แล้วเธอล่ะชอบอาหารสีฟ้าไหมถ้าชอบงั้นก็กดไลค์ได้นะ นี่ซูซี่ฉันต้องการหลอดเพื่อดื่มน้ำจากแก้วนะ ฉันขอเยลลี่สักอันได้ปะ
Oh no!
อะไรไม่มีทาง เฮ้ยขี้งกโอ้โหนั่นอะไรอะไหนฮะติดกลับแล้วเธอขโมยเยลลี่ของฉันไป โทษทีแต่ฉันต้องการหลอดจริงๆนะเจ๋ง ไม่ยุติธรรมเลย อ๋อไม่เอานะไม่เห็นต้องโกรธอยากลองขนมของฉันไหม เอาสิอย่างนี้ถึงยุติธรรม อ๋อมันอร่อยมากๆเออเย่ฉันรักอาหารสีฟ้าสุดๆก็ได้อะงั้นฉันจะกินก่อนนะเพราะมันเล็กที่สุดมันต้องผ่านไปอย่างรวดเร็วถึงจะเล็กก็ตามแต่ฉันก็รู้สึกถึงมันอยู่ดีอะพวกเดินหัวเราะอะไรกันเนี่ยอ๋อฉันมีบรอกโคลีอยู่ที่ปากงั้นเหรอ เดี๋ยวทำความสะอาดเดี๋ยวนี้ล่ะ เอาล่ะเรียบร้อยแล้วใครต่อไปอะ เฮ้อไม่ใช่ฉันนะทีน่าต่างหากเร็วเข้าจัดการเลยเพื่อน
Fine.
โอ้ยฉันไม่ชอบบรอกโคลี่เลยอ่ะมันแย่มากแถมกลิ่นก็เหม็นเขียวด้วยงั้นมันลอง เออน่าขยะแขยงฉันไม่อยากกินมันอีกแล้วอ่ะ ค่ะ ออสการ์นายหัวเราะอะไรกันเนี่ยนายมีอันที่ใหญ่ที่สุดนะเร็วเข้าอย่าเพิ่งดีใจสิ เดี๋ยวฉันจะจัดการของฉันให้เร็วที่สุดคอยดูนะ ถึงมันจะยากก็ตามเถอะแต่ฉันต้องทำให้ได้ เห็นไหมกินหมดแล้ว เออ ก็ดีใจที่เล่นกับพวกเธอนะ ไปก่อน เอ้ย ไม่ปล่อยฉันเหรอแต่ว่าฉันต้องกินสินะ อย่าเพิ่งกดดันสิ
Fine.
ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างอะมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ถ้าฉันคั้นเป็นน้ำบรอกโคลี่ล่ะ What? นี่มันต้องสนุกแน่ เพราะฉันแข็งแรงฉันทำได้ เป็นไงฮะตลกจัง บางทีน้ำผักจะแยกน้ำกับบรอกโคลี่สีเขียวๆก็ได้นะ
What's the matter with you?
เป็นไงเยอะมากเลย ฉันเริ่มเหนื่อยนิดหน่อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้ได้เวลาลอง เอ้ย น่ากลัว ออสการ์แล้วนายชอบน้ำบรอกโคลี่ไหม อร่อยเหรอ จริงปะเราไม่อยากเชื่อเลยกันต่อไหม แต่เดี๋ยวก่อน ออสการ์เป็นอะไรไป นายโอเคไหม เอวน่าขยะแขยงจริงๆ ทีน่าแม่จ๋าเธอเป็นอะไรไป โอ้จูลี่ก็ด้วย ออสการ์ลมหายใจของนายมันเกินต้าน อยากรู้จังเลยพวกเธอได้อะไรกันครั้งนี้ใครจะเปิดก่อนล่ะ
Okay.
โอ้ทีน่าโชคดีจัง เธอได้เยลลี่ลูกตาหนึ่งอันเจ๋งมาก แล้วออสการ์ล่ะ โอ้ว้าวนายได้ใหญ่กว่า
Oh, yes?
โอ้โห จูลี่ เธอได้เยลลี่ลูกตามันเริ่มเลยเหมือนตายักษ์นะฮะ ทีน่าอย่าเพิ่งน้อยใจของเธอจะอร่อยที่สุดก็ได้นะ อย่าเพิ่งหัวเราะทีน่าสิ ทีน่าเร็วเข้ารีบกิน พิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่ามันอร่อยที่สุดนะ อะไรอะทีน่าเยลลี่หายไปไหนแล้ว เกิดอะไรขึ้น ต้องช่วยเธอหรือเปล่า โอ้ เธอทำได้ยังไงเนี่ย นักมายากลไม่เผยเคล็ดลับหรอกนะ อืม อร่อยจัง สุดยอดไปเลย น่าเสียดายที่มีแค่นี้เองอะฉันอยากกินมากกว่านี้ บางทีนายอาจจะแบ่งให้ก็ได้นะ แบ่งเหรอ ไม่มีทางหรอก อย่าทำให้ฉันขำดีกว่านะ เธอต้องการอะไร ไม่ต้องขอเลย อย่าเรียกลูกตาเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้นน่ะเธอได้กินของเธอไปแล้ว อ๋อ ใช่แล้ว งั้นก็เอาไปสิ เอาไปเลย ฉันไม่ให้หรอก <laughs> ฮ่านายมันแล้วที่สุดอะไรกัน นายแกล้งฉัน แลบลิ้นใส่ด้วย เอาลูกตามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย ไม่ เอามานะ เอาคืนมาออสการ์ ดูเหมือนว่ามันจะแบ่งเป็นสองส่วนแล้ว เพื่อนๆระวังด้วยนะ ฉันบอกแล้วมันจะหักเป็นสองส่วน ฉันเหลือแค่ครึ่งเดียวเองอะไม่ยุติธรรมเลย เมื่อกี้ยังเป็นลูกตาที่เจ๋งและใหญ่ที่สุด ออสการ์ไม่ต้องร้องนะ ฉันคืนให้ก็ได้ อ๋อ ฉันนึกอะไรได้แล้ว ฉันจะให้ช้อนกับนายเอาไปสิ มีไว้ทำไมเหรอ ก็กินยำอร่อยๆไงไอ้โง่ จริงด้วยต้องมาลองกัน โอ้โห ดูสิมันดูน่าอร่อยมาก อืม อร่อยจังเลย หยุดไม่ได้แล้ว แล้วเยลลี่เป็นยังไงบ้าง สุดยอด อร่อยจนแทบกลืนลิ้นตัวเองเลยเนี่ย จูลี่เริ่มได้แล้ว ในที่สุด อืม อร่อยจังเลย ฉันชอบเยลลี่ลูกตา มันอร่อยมากๆ จะกินให้หมดเดี๋ยวนี้ เธอรีบไปหรือเปล่าอะ เพื่อนๆฉันมีปัญหาแล้ว
Oh no!
ช่วยฉันด้วยฉันออกไม่ได้ ฮะหน้าเธอกลายเป็นเยลลี่ไปแล้วมันดูตลกดีแต่เดี๋ยวก่อนนะทีน่าจูลี่ติดอยู่ในเยลลี่เราต้องช่วยเธอทีน่ามาร่วมมือกันเร็ว โอ้ไม่นะเยลลี่ของฉันไปไหนไปแล้วฉันยังกินไม่เสร็จเลยกลับมาหาฉัน โอ้มันกลับมาแล้วแต่ตอนนี้มันแหลกเป็นชิ้นๆเลยอะตอนนี้มีตั้งหลายชิ้นแต่ว่าเก็บให้ฉันกินบ้างสิ อะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอโอ้โหเบอร์เกอร์ชิ้นโตๆฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อนเลยนะเนี่ยแล้วของคนอื่นๆล่ะ จูเลียเธอได้อะไร โอ้โหเบอร์เกอร์ชิ้นเล็กแบบนี้มองแทบไม่เห็นถ้าไม่มีแว่นตา ครั้งนี้เธอโชคร้ายมากเลยนะสาวน้อย ไม่ยุติธรรมใช่แล้วเล็กจิ๋วเดียวเอง แล้วออสการ์ล่ะ มาดูกัน เป็นเบอร์เกอร์ขนาดธรรมดาก็ดูน่ากินจูลี่เธอเริ่มก่อนนะก็ได้แต่ฉันต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ ฉันมองไม่เห็นเบอร์เกอร์แบบนี้เลยเพราะงั้นต้องเปลี่ยนเป็นลุคนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อย นี่ไงเบอร์เกอร์ของฉันฉันเจอมันแล้ว งั้นก็มาลองกัน อืม ว้าวอร่อยมากแต่ว่าหมดแล้วออสการ์ตอนนี้ตานายโอ้ในที่สุดฉันกำลังหิวมากๆเลยงั้นมาลองกันตั้งใจดูให้ดีๆนะฉันสามารถกินเบอร์เกอร์ได้ในคำเดียว อืมหมดแล้วสุดยอดเลยใช่ไหมเจ๋งไปเลยอ่ะ ฉันศึกษาเรื่องนี้มาตั้งนานโอ้โทษทีฉันมักเป็นแบบนั้นจากกินเบอร์เกอร์ ทีน่าเหลือเธอคนเดียวแล้วกับเบอร์เกอร์ชิ้นยักษ์มันใหญ่เกินไปอ่ะแต่จะกินยังไงให้สะดวกที่สุดอ่ะลองกัดตรงนี้แล้วกัน พอได้มาแค่ผักสลัดเท่านั้นอ่ะแล้วจะกินยังไงดีเนี่ยฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วฉันมีส้ม อ๋อฉันมีมีดทีน่าลองหั่นดูสิ ว้าวเป็นความคิดที่สุดยอดมากงั้นก็มาลองกัน อ๋อ ดูเหมือนว่าส้อมกับมีดของพวกเธอเล็กเกินไปสำหรับเจ้ายักษ์นี้คงต้องหั่นอีกนานเราต้องการอะไรที่ทรงพลังมากกว่านั้นมาลองกัน ฉันพยายามเต็มที่แล้วนะแต่มันไม่ได้ผลนะใครมีความคิดอื่นอีกไหมอะ ฉันนึกอะไรเจ๋งๆได้แล้วต้องใช้เลื่อยไฟฟ้าของพ่อฉันพ่อใช้มันตัดไม้แต่พ่อเคยสอนฉันใช้มันด้วยนะตอนนี้มาตัดเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่กันเลย เป็นไงล่ะสมบูรณ์แบบอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเพื่อนๆใกล้ได้แล้ว อีกนิดเดียวในที่สุดแบบนี้แหละโอ้เพื่อนๆพวกเธอมีอะไรติดหน้า เออช่างเถอะมาชิมกันดีกว่า โอ้ว้าวมันมีกลิ่นหอมน่ากินต้องการอะไรขอชิ้นเล็กๆได้ไหม อะไรนายอยากกินเบอร์เกอร์เหรอไม่รู้สิแค่นี้ยังไม่พอสำหรับฉันเลยนะแต่ฉันให้ผักสลัดนายได้นะกินให้อร่อยล่ะ
Ew.
ตอนนี้มาลองกันดีกว่าโอ้ยขี้งกอะ มาเลย ว้าวนี่มันอร่อยมากเกินบรรยายอืมสุดยอดถ้าพวกเธอได้ลองนะน่าเสียดายจังนี่มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อฉันลองกินเบอร์เกอร์สนุกทั้งปีเลยนะเนี่ย โอ้กินเยอะไปไหมทีน่าจะกินคนเดียวทั้งหมดเลยเหรอ นี่ไงล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเธอกินอาหารมากเกินไปนะแต่ไม่เป็นไรเรื่องนี้แก้ไขได้นะต้องออกกำลังกาย ขำอะไรกันนะฉันอ้วนขึ้นเหรอ อยากรู้จังเลยว่าทีน่าได้อะไร โอ้โห มันคือ Pop It อันเล็ก แล้วออสการ์ล่ะ ทุกคนคงคุ้นเคยกับขนาดนี้ใช่ไหม มันช่วยให้เธอรู้สึกผ่อนคลายเมื่อเล่นมัน ใช่ไหมล่ะออสการ์บอกเราที แล้วจูรี่ได้อะไร เปิดเร็วเข้าตาเธอแล้ว โอ้ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลย เธอสามารถเล่นมันได้ไม่รู้จบ แต่คนแรกเป็นทีน่านะ ก็ได้ งั้นมาลองกัน ฉันมี Pop It ที่เล็กที่สุด แต่นิ้วของฉันมันใหญ่เกินไปด้วยซ้ำเนี่ย ให้ตายเถอะหัวเราะอะไรกันเนี่ย พอกันที ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้ว เราสามารถใช้มือเล็กๆแบบนี้เพื่อเล่น Pop It เล็กๆได้ และก็ยังใช้เกาหัวได้ด้วยอีกนะ ด้วยนิ้วเหล่านี้เราสามารถใช้กดปุ่มได้อย่างแน่นอน เห็นไหมล่ะง่ายมาก น่ารักจัง เธอคิดได้ไง ก็ฉันฉลาดไง ได้ได้ไม่รู้จบเลย เจ๋ง ทีน่าระวังกว่านี้ได้ไหมอะมือกระเด็นมาแล้วนะ ฉันขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจนะ งั้นก็มาทำอะไรเจ๋งๆกว่านี้ดีกว่า ฉันนึกอะไรเด็ดๆได้แล้ว ฉันสามารถติด Pop It เป็นกิ๊บได้ ตอนนี้ไม่ใช่แค่ของเล่นเท่านั้นนะ คอยดู แค่ติดกาวแล้วก็ติด Pop It ที่กิ๊บแบบนี้ มันจะกลายเป็นกิ๊บติดผมสุดเก๋อีกอันนึง
Yes!
เป็นไงล่ะเจ๋งใช่ไหม ทุกคนว่าไง ฉันชอบมันนะ ฉันรู้ว่าพวกเธอก็ชอบขอบคุณ ในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้ว ขอเล่นก่อนสักหน่อย รู้สึกผ่อนคลายจังเลย แต่ว่าฉันมีความคิดดีๆอยู่แล้ว ใช่แล้ว เราสามารถตัด Pop It เป็นเคสสุดใหม่ของโทรศัพท์ของฉันได้ มันต้องออกมาเจ๋งมาก คอยดูนะแค่มีกรรไกรก็ใช้ได้แล้ว อย่าเพิ่งรบกวนสาวๆ เท่านี้ก็เรียบร้อย ตอนนี้เหลือแค่ต้องใส่โทรศัพท์เข้าไป เรียบร้อย เยี่ยมมาก
Yes!
อย่าแตะต้องมันนะ นี่เป็นผลงานจากไอเดียที่ยอดเยี่ยมของฉันเอง แถมยังกดผ่อนคลายได้ด้วย ทีน่าเข้าใจใช่ไหม ฉันเข้าใจ ให้ตายเถอะทุกคนเป็นของเล่นเจ๋งๆทั้งนั้นเลย แต่ฉันไม่มี ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ใช่แล้วฉันนึกออกแล้วล่ะ เดี๋ยวพวกเธอจะต้องทึ่งแน่นอน นี่จะเป็น life hack สุดเจ๋งของฉัน ฉันต้องการเข็มและก็ด้าย ฉันมีทุกอย่างแล้วด้วย จากนั้นเอาด้ายมาร้อยกับเข็ม เรียบร้อยเยี่ยมมาก จากนั้นเราเย็บด้านตรงข้ามเข้าด้วยกัน นี่มันคืองานของกุลสตรีเท่านั้นนะ รู้ไหม โอ้เจ๋งไปเลย แทนแทน และจากนั้นก็ติดสายรัดที่เก๋ไก๋ วิเศษ เป็นกระเป๋าอินเทนใบใหม่ของฉันเองพร้อมแล้ว อย่านะอย่าจับ ไปกด Pop It ของมันเลย เป่ายิงฉุบฉันชนะ งั้นมาดูกันเลย มันคืออะไรนะ โอ้จูลี่ได้โค้ก แล้วนิกล่ะ นี่ก็ได้โค้กเหมือนกัน ตอนนี้มาหาคำตอบกันว่าใครได้ของจริงกับช็อกโกแลต ฉันเริ่มกันนะ งั้นก็มาเปิดกัน โอ้ทำไมเปิดไม่ได้อะงั้นลองใช้ฟันดู โอ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ ของฉันคือช็อกโกแลต เจ๋งอะฉันได้ช็อกโกแลตของนายก็ได้ของจริง หวังว่าของฉันจะได้ช็อกโกแลตเหมือนกัน ไม่ ฉันได้ของจริงๆอะงั้นเปิดฝาแล้วก็ดื่ม อืม โอ้จูลี่ฉันขอโทษ แค่ว่ามีแก๊สนะ มันแค่อยากออกมาทักทาย อะไรนะ ก็ได้ ช่างเถอะนิก ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไร มาดื่มของให้หมดดีกว่า ยังไงฉันก็ชอบมันมากๆ อืม อร่อยจัง ฮะจูลี่ หน้าเธอเต็มไปด้วยช็อกโกแลต ทำไมกินได้สกปรกขนาดนี้ ได้ไง อะไรอะ ก็จริงที่ฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลต เพราะงั้นฉันจะกินให้หมด ฉันไม่อยากเสียช็อกโกแลตแสนวิเศษแม้แต่หยดเดียว
Oh.
แต่เอามาจากจมูกไม่ได้ งั้นใช้นิ้วก็ได้แล้วกัน อืม อร่อยจัง ฉันดื่มช็อกโกแลตจนหมดแล้ว นิกทำไมนายมืดมนจังเลยคงอิจฉาฉันสินะที่ได้โค้กจากช็อกโกแลตนะ ขนาดขวดยังเป็นช็อกโกแลตเลย มันน่ากินสุดๆ ฉันสามารถกินช็อกโกแลตได้ตลอดชีวิต ฮึมอร่อยจัง นายต้องการอะไรนิก นายดูน่ารักน่าสงสารนี่นะ นายต้องการช็อกโกแลตของฉันงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก อืม อร่อยจัง อืม รีบดื่มโคลาของนายได้แล้วล่ะ เอาก็ได้ ฉันจะดื่มเดี๋ยวนี้ มันเหลือแค่นิดเดียวเอง จูลี่เธออยากลองโค้กของฉันงั้นเหรอ อืม ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วล่ะ มีอะไรอยู่ในนี้ด้วย
What?
อะไร มันคืออะไรเหรอมองไม่เห็นอะไรเลย ดูดีๆสิ โอ้นิกเธอทำอะไรลงไปเนี่ย ฮะเธอเชื่อสนิทเลย ฉันแกล้งเธอนะหวังว่าเธอจะได้ลองโค้กของฉันแล้ว ตอนนี้ฉันดื่มที่เหลือ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ใส่เมนทอสลงไปในโคลาแล้วกัน นิกต้องชอบแน่ๆ นิกดูนั่นสิ เยี่ยมมาก ตอนนี้ก็ต้องโดนแกล้งบ้าง เอาไม่เมื่อกี้ไม่มีอะไร เออ เธอทำอะไรฉันเนี่ย เธอหลอกฉันเหรอ งั้นครั้งนี้ข้าจะเป็นคนแรก เปิดพร้อมกันเลยใช่ไหม เจ๋ง โอ้พริกสีแดงมันทั้งเผ็ดและก็ร้อนแรงมาก โชคไม่ดีเลยสำหรับคนที่ได้ของจริงนะ มันดูเหมือนกันสุดๆ เหมือนของจริงด้วย ข้าอยากลองเป็นคนแรกละ แล้วเข้ารีบตัดสินใจแล้วเข้า อยากรู้จังเลยว่าใครจะได้นะ งั้นเธอเริ่มก่อนสินิก ก็ได้ มันดูน่ากลัวมาก กัดคำเล็กๆดีกว่า
Oh.
โอ้มันคือช็อกโกแลตฉันโชคดีมาก เจ๋งไปเลยแต่งั้นฉันก็ได้ของจริงสิไม่เอาอ่ะมันเผ็ดมาก นี่ก็เราเปลี่ยนกันได้ไหมให้ฉันกินพริกของนายแทนนะ นายมันตะกะจังฉันชอบพริกของฉันมันอร่อยมากๆอืม ใช่ถ้าพริกทั้งโลกเป็นแบบนี้ฉันพร้อมกินพริกไปตลอดชีวิตเลย ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วจูลี่ เธออิจฉาฉันใช่ไหมล่ะรีบกินเร็วเข้า ฉันไม่อยากกินเลยอะนิกเอาไปเลย ก็ได้ก็ได้ฉันจะกินมัน ถึงแม้ฉันจะไม่อยากกินก็ตาม สงสารฉันเถอะปากฉันต้องแสบร้อนตลอดไปแน่ แค่สัมผัสมันฉันก็กลัวแล้ว เฮ้ยอีกนานไหมเนี่ยเดี๋ยวฉันจะจบเรื่องนี้เองแบบนี้ค่อยดีขึ้นเร็วเข้ารีบกิน ฉันกำลังกินอยู่ไง ตอนนี้ฉันทำให้มันจบๆไปซะ และพิสูจน์ให้นายดูว่าฉันสามารถทำได้ทุกอย่างเห็นไหม ฉันกินพริกหมดแล้วแค่ในไม่กี่วิ มันก็ไม่แย่นะเอาไม่นะมันกำลังเกิดขึ้นแล้วอ่ะ โอ้เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง ฉันจะเพิ่มซอสพริกตาบาสโกให้กับเธอ
Thank you.
มันต้องช่วยเธอได้แน่ๆขอบคุณ ฮะมันคือซอสพริกนี่พระเจ้าเผ็ดมากกว่าเดิมสิ่งนะฮะเธอโดนหลอกอีกแล้ว จูลี่ อ๋อฉันอยู่ในอวกาศงั้นเหรอ เธอหายไปไหนอะเออช่างเถอะเดี๋ยวฉันรอเธออยู่ตรงนี้ เออฉันจะรอแล้ว การลงจอดไม่นุ่มนวลเลยแต่ฉันกลับมาแล้ว เอาล่ะครั้งนี้ใครจะเปิดก่อน จูลี่ผู้หญิงได้เริ่มก่อนนะ โอ้ว้าวเธอได้คินเดอร์เซอร์ไพรส์มันคือไข่ช็อกโกแลตเจ๋งเลยแล้วนิกได้อะไร โอ้ เขาก็ได้ไข่ช็อกโกแลตเหมือนกัน แปลกจังบางทีทั้งสองคนอาจได้ช็อกโกแลตเหมือนกันก็ได้นะ จูลี่รีบลองเร็วเข้าไม่มีปัญหามันดูน่ากินมากก่อนอื่นเอาห่อให้หมดเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น อืมออกไปเลย โอ้ใกล้จะหมดแล้วโทษทีนะนิกลืมไปเลยว่านายอยู่ตรงนั้นนะ ตอนนี้ในหัวฉันมีแต่เรื่องไข่คินเดอร์เซอร์ไพรส์นะ งั้นตอนนี้เราก็มาลองกัน อืมอร่อยจังเลย แถมข้างในยังมีขนมอยู่ด้วย สุดยอด
Okay.
ต้องรีบลองไข่อันต่อไปแล้ว แล้วข้างในมีอะไรกันนะ โอ้ว้าวในนี้ก็มีเยลลี่หมีอยู่เจ๋งไปเลย ฉันชอบกินเยลลี่มากๆแถมยังได้กินช็อกโกแลตด้วย แล้วในลูกนี้ล่ะ โอ้มันคือช็อกโกแลตมอลทิเซอร์สุดยอด โอ้ฉันจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้เลย อร่อยจัง อืม ใครจะรู้มันจะอร่อยขนาดนี้แม่จ๋านิกนายทำให้ฉันกลัวทำไมเนี่ย รีบลองไข่ของนายดีกว่าแทนที่จะจ้องฉันนะ จริงด้วยฉันลืมไปเลยว่าฉันมีไข่เหมือนกันงั้นมันลองกันเลย เออ มันคือไข่ไก่จริงๆเอ้ยน่าไข่ขยงอะมีคนแกล้งฉันแน่ๆทำไมต้องใส่ในคินเดอร์ด้วยฉันไม่อยากกินแล้ว แต่ฉันต้องกินให้หมดอะ มันน่าขยะแขยงจริงๆเออฉันรู้สึกแย่เลวร้ายมาก ฮะส่วนฉันได้เพลิดเพลินกับช็อกโกแลตแสนอร่อยของฉันต่อ ทีละกว่าอีกแล้ว เจ๋งรับได้ด้วย นายอยากได้ช็อกโกแลตใช่ไหม แต่ฉันไม่ให้หรอก ฮะกินไข่ดิบต่อไปนะ ก็ได้ แต่ฉันนึกอะไรบางอย่างได้แล้ว ฉันจะเอาไข่ลูกหนึ่งไปวางที่จานของจูลี่ ฮะอีกลูกหนึ่ง เฮ้ย ทำไมฉันถึงได้ไข่ดิบเนี่ย นิกนายเป็นคนทำใช่ไหมพอกันทีเอาไปเลย แล้วตอนนี้ใครจะหัวเราะกันล่ะ ไม่มีทางฉันตัดสินใจแล้วว่าจะทำไข่ดาวสุดเจ๋ง ฉันมีพรสวรรค์ด้านการทำอาหารด้วย ตอนนี้เอาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป จากนั้นตอกไข่ทั้งหมดลงในกระทะร้อนๆเยี่ยมมาก และเราจะได้ไข่ดาวที่อร่อยเลิศ แบบนี้ ฉันจะไม่แบ่งเธอสักคำ ออกไปเลยนะ ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ มันกำลังจะมาแล้ว เฮ้ยเธอทำอะไรเนี่ยเออเธอทำลายสุดยอดพริกของฉันแล้วก็ไข่ดาวด้วย เฮ้ย ตอนนี้ฉันก็กินไม่ได้แล้วด้วย